Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Rakball Live นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ครับผม
วันนี้ทุกคนคงยิ้มแป้น
ยิ้มไปทำไมครับ
วันหวยออกครับ
โดนแดก
อ๋อ เห็นยิ้มกันทุกมั่วแล้วก็เหงื่อแห้งหลังสี่โมงนี่เหงื่อแห้ง
พอหลังพอหลังจากสี่โมงเย็นใช่ไหมทุกคนก็นั่งปาดเหงื่อครับ
ครับแล้วก็ไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันมากิน นะครับผม
ครับผมอ่ะอยู่กันสามคนนะครับ วันนี้อ่ะผมอบเชยครับ
ป๊อกกี้ครับ
บูบี้ครับ
อ้าว
ครับผม
อ่ะมาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนดีกว่าครับ ก็เมื่อคืนมีฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปนะครับ
ครับผม
แห่งชาตินะครับ หรือว่ายูโร สองพันสิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
อ๋อ
เขาซื้อชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปไม่ใช่ไหม
ก็ ครับผม
ยุโรปแห่งชาติไง
โอ้ย
ไปเปลี่ยนชื่อรายการเขาอีกโอ้ ตาย
อ่ะคุณนี่ก็คอยจับผิดตลอดเลยนะครับ
รุ่นอายุสิบเก้าปีอ่าเป็นการ
อ่า
เออ
พบกันระหว่างสเปนและกรีซครับผม
ครับผมก็ผลปรากฏออกมาว่าทีมชาติสเปนนะครับ ก็รักษาแชมป์ไว้ได้
ครับผม อืม
หลังจากที่เขาป้องกันแชมป์แชมป์นี้มาเมื่อปีที่แล้ว ก็
อืม
นัดชิงชนะเลิศนี้เขาก็ป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกเป็นสมัยที่สองติดต่อกัน
อืม
หลังเอาชนะกรีซไปได้บุดหวิดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์อ่ะ ผู้ทำประตูชัยก็คือเคเคเซ่โรดิเกสนะครับ ดาวยิงของดาวรุ่งของเรอัลมาดริด
อืม
อืมก็
มันมีของจริงนะมาดริดไม่ก็บาร์ซ่า
ซัดประตูใส่ แล้วก็ ทำให้เจ้าตัวยิงไปห้าลูกแล้วเป็นผู้นำดาวซัลโวสูงสุดในทัวร์นาเมนต์นี้ไปครอง
ครับผม
นะครับผมอ่ะครับผม
เริ่มที่ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับผมเมื่อวานนี้อ่าเริ่มที่คู่เอ่อจ่าฝูงเลยนะครับผมก็เมืองทอง
ครับ
เอส ซี จี เมืองทองเปิดบ้านรับการเยือนของ ที ที เอ็มเชียงใหม่ทีมอันดับสุดท้ายนะครับผมก็เป็นไปตามฟอร์มครับสวยหรูครับก็เป็นทางด้านของจ่าฝูงครับเมืองทองก็เอาชนะทางด้านของ
เออ ครับ
ที ที เอ็ม เชียงใหม่ไปเลย สามศูนย์ นะผมสามลูกนี้ก็เกิด
อืม
แต่
จากครึ่งแรกหมดเลยนะครับผม
ผมได้ข่าวว่าเขาหืดขึ้นคอไหมเหรอ
ธีรศิลป์มาก
ไม่หืดเอามาพุงมาหืดอะไรถล่มแล้วนะครับผมก็
ไม่เดินทางขึ้นเหนือไง
ใครครับที่เมืองทองเล่นที่บ้าน
เมือง นะครับอ๋อ
ทีที เอ็ม ลงมา
เอา จุนจุน
เอา โน้ตบุ๊กไปนั่งเล่นคนเดียวตรงนู้นไป มั่วมากเลย
เมืองทองเล่นในบ้านนะผมก็ได้ประตูขึ้นนำก่อน
โอ้เมื่อเมื่อคืนนอนดึกเมื่อคืนนอนดึก
นาทีที่ยี่สิบหกครับจากยูรอฟสกี้นะครับผมแล้วก็อีกสองลูกครับนาทีที่สามสิบสี่กับสี่สิบห้าก็ได้จากธีรศิลป์แดงดานะผมก็ยิงอยู่สองคนเนี้ยเมืองทองนะผมก็ทำให้ชนะไป
ครับ ครับผม ครับ เออ
สามศูนย์ นะผมก็ทำให้ธีรศิลป์ตอนนี้เป็นดาวซัลโวร่วมกับทางด้านของคริสตันซินวาแล้ว
อืม
ยิงไปสิบสามลูกผมแล้วก็ยูรอฟสกี้ก็ตามมาสิบเอ็ดลูกนะครับผมแล้วก็ส่วนคู่อื่นนะครับผมก็เป็นทางด้านของบุรีรัมย์นะผมก็เสมอกับทางด้านของอินซีเพื่อนตำรวจไป
ครับ
สองสอง ผมฟอร์มบุรีรัมย์ตอนนี้ก็
อืม
เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมแล้วก็ทางด้านของวัวชนแพ้ทางด้านของเทโรไป
ครับ
หนึ่งสอง นะครับผม
นี่นี่คู่นี้ผมพูดหน่อยผมนั่งดูสสสิบเอ็ดผมผมงงมากผมไม่เข้าใจกับตัวเองว่า
ครับ ว่า
ช็อตยิงประตูของ บี อี ซี เทโรเสร็จมาทำไมผมไม่ได้เห็นสองลูกเลย
ทำไมครับ
ไม่รู้ผมพลาด
ทำไมคุณไม่ดู
ผมพลาดช็อตเด็ดสองลูกนี้ได้ไง
สรุปคุณพลาดแต่ผมเห็นรูปประตูชัยได้
เออ แต่แต่ลูกหนึ่งลูกของ
<laughs> ได้จากเจ้าแซมตังซีโอเออแซม
ลูก ลูกหนึ่งลูกของเยาวชนผมเห็นนะเป็นลูกมงอ่านอกนั้นผมไม่เห็น
อ่า
ผมพลาดได้ไงไม่รู้
อ่าสงสัยทีวีบ้านคุณจอเล็กนะ
จอดำ
สงสัยส่วนคู่อื่นนะครับผมคู่อื่น
พลาดช็อตเด็ด
ต้องซื้อกล่องอะไรสักอย่างมาน่ะ
ก็เป็น นะกองแร
นั่นแหละ
เออ
ครับผมส่วนคู่อื่นนะผมก็เป็นอาร์มี่นะผมก็ชนะท่าเรือไป หนึ่งศูนย์ นะครับผมแล้วก็โอสถสภาแพ้ทางด้านของ
ครับ
บี จี ไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับผมแล้วก็อีสานยูไนเต็ดเสมอกับทางด้านของ ที โอ ที ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็สรุปนะครับผมตารางตอนนี้นะผมก็ที่หนึ่งก็เป็นทางด้านของเมืองทองผมแข่งสิบหกนัดมีสามสิบแปดคะแนนก็น่าจะเป็นแชมป์
ครับ
ในเลกแรกแล้วเอออาทิตย์หน้าก็จะหมดเลกแรกก็เป็นนัดสุดท้ายของเลกแรกก็แชมป์อยู่แล้วครับเพราะว่าที่สองนั้นบุรีรัมย์ครับผมมีแข่งสิบหกนัดมีสามสิบคะแนนนะครับผมแล้วก็ที่สามครับชลบุรีแข่งสิบห้านัดมีสามสิบคะแนนเช่นกันแล้วก็ที่สี่เทโรมีแข่งสิบหกนัดมีสามสิบคะแนนเหมือนกันเท่ากันหมดเลยนะครับผมส่วนท้ายตารางก็ยังเป็นสมุทรสงครามนะครับผมแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ อ่า
บี บี ซี ยู แล้วก็อันดับสุดท้ายเลยคือ พี ที เอ็ม เชียงใหม่นะครับผม
อ่าครับ
นี่คือสามทีมท้ายตาราง
อืม
ผมมาที่ข่าวบ้างนะครับผมก็เริ่มที่ทางด้านของคดีของจอห์นเทอร์รี่ที่ว่าเพิ่งจะตัดสินคดีความไปนะครับผมคดีเสร็จสิ้นแล้วแต่ผมแต่
โอ้ ยกฟ้องกันไป
ทุกอย่างไม่จบสิ้นนะครับผม
ครับ
<laughs> ล่าสุดนะผมริโอฟอรินาผมพี่ชาย
ถามเด็กผีถามเด็กผี
อะไร
<laughs> ล่าสุดครับพี่ชายของทางด้านแอนตันฟอรินานะผมก็ออกมาทวิตเตอร์
ไอ้ท่านอืม ครับ
ตอบโต้นะผมแอชลีย์โคที่แอชลีย์โคเนี่ยเอ่อพิมพ์ไปแสดงความยินดีกับเทอร์รี่ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อะไรอย่างนี้อย่างนี้นะครับผม
อ่า และและเอลิโคคือ
และทางด้านของแอชลีย์โคก็พิมพ์มาตอบโต้เลยว่า
อ่า เฮ้ยไม่ใช่เอลิโคเติบโตลิโอ
ริโอเออริโอตอบโต้แอชลีย์โค
เออ เออ
นะครับผมตอบโต้ไปนะผมก็ออกมาพูดนะครับผมสั้นๆอย่างอย่าง
ครับ
short eye นะผมก็แปลว่าคนผิวสีที่ทำตัวแบบคนผิวขาวนะครับผมแล้วอีกอันนึงก็คือ
เออ เออ
sell out ก็คือคนขายชาติก็อาจจะหมายถึงแอชลีย์โคที่ย้ายจากอาร์เซนอล
มาอยู่สิงห์บู
มาอยู่เชลซีนะครับผมก็ทำให้พอโพสเสร็จก็ลบลบทิ้งนะ
แต่ไม่ทัน
แต่ไม่ทันมีผู้ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายก็ไม่รู้
หวังดี
<laughs> ก๊อปปี้ไว้
หวังดีไง
หวังดีแต่ประสงค์ร้ายกับคนอื่น
ก๊อปปี้ไว้แล้วผมก็เลยออกมาประจานนะครับผมในเรื่องนี้แต่ก็
เออ แต่
ยังไม่มีข้อมูลว่าริโอจะออกมาพูดอะไรยังไง
เอาลีโอเขาออกมาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้มีเจตนาขณะที่แอชลีย์โคเขาบอกออกมาตอบโต้เหมือนกันบอกว่าเขาไม่ได้ถือสาก็ปกติ
อืม อืมเพราะความจริงมันเป็นเพื่อนอังกฤษด้วยกันนะแต่ยังไงก็ตามผมก็มีสื่อออกมาว่าเอ่อคนผิวผิวสีเนี่ยที่อยู่ฝ่าย
เออก็ ไม่คิดมาก อ่า
หนุนทางด้านของแอนตันฟอรินา
ครับ
ก็อาจจะประท้วงโดยการไม่จับมืออ่ากับ
เออ ก่อน
ทางด้านของจอห์นเทอร์รี่อ่า
ก่อนเกมที่ลงสนามอ่า
ใช่ในพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดขึ้นในฤดูกาลหน้านี้ผมแต่ทางด้านของ
ครับผม
เอฟ เอ พี เอฟ เอ นะครับผมของสมาคมฟุตบอลอังกฤษนั้นก็ออกมาเตือนแล้วว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้นะผิดกฎนะผมอาจจะถูกใบแดงไล่ออกด้วยนะครับผม
อืม อืม นะอาจจะ
แล้วก็ไล่ออกทั้งสิบเอ็ดคนเลยดิ
<laughs> โอ้
ครับผมก็ยังไงก็
ครับก็ฝากไปคิดอ่าทำการบ้านดี
อ่าแล้วกันของส่วนสมาคมอังกฤษนั้นยังไม่ พูดถึงเรื่องนี้
ยังไม่ออกมาอะไรนะครับผม
นะครับผมเรามาที่ข่าวนึงครับผมก็เป็นทางด้านของนักเตะบาร์เซโลนานะผมอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลนั่นคือมาสเชราโนนะครับผมล่าสุดครับทางด้านบาร์เซโลนาก็เตรียมขยายสัญญาต่อไปอีกสองปีนะครับผมล่าสุดเจ้าตัวนี้จะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนนะครับผมสองพันสิบสี่
ครับ อ่า อ่า อืม ครับ
แต่เจ้าตัวนี้จะทางด้านบาร์ซ่าจะขยายออกไปอีกสองปีก็จะหมดปีสองพันสิบหก
อ่า ผมเริ่มสับสนตำแหน่งของเขาแล้วมาเชโรโนตอนแรกเขาเล่นมิดฟิลด์ใช่ไหมตอนนี้ไปเล่นฟูลแบ็ก
นะครับผม เขาเล่นได้สารพัดเขาเก่ง
เขาเป็นตัวตัดเกม
ใช่เขาถือเขาถือกรรไกรลงไปทุกนัดเลย
เก่งไง เออ
ลงไปตัดเกม
เหมือนกับรังสรรค์ป่ะที่เมื่อวานไปยืนคล้ายๆเป็นกองหน้า
อ่าเขาเล่นได้หมดแหละคือสารพัดประโยชน์นะครับผมอ่ามาที่ข่าวอื่นบ้างครับผม
เออ อ่ะใครครับ
ตามคุณนะ
เอาเลย
อ่ะเลยครับข่าวผมนะครับ
ครับ
ก็ข่าวของลิโอเนลเมสซี่นะครับก็เป็นแข้งซูเปอร์สตาร์ของยักษ์มุนทุ่มบาร์เซโลนานะครับ
ครับ
เมสซี่ทุกวันอ่ะ
ครับผม
เขารักลูกรักเขา
กลางเมสซี่ครับ
ลูกรักเขา
ครับ
ครับผม
อ่าก็ล่าสุดนะครับเขาจะยื่นฟ้องกับ หนังสือของฮังการีนะครับฮังการี
ฮังการี
ฮังการีโอ้โหออกเสียง
คุณไม่เล่นตามผมอุตส่าห์
ออกเสียงน่ากลัวมากอ่ะ
ฮังการีเหมือนจะลงกะหรี่ ฮังการี
ฮังการีนะครับ
ออกเสียงน่ากลัวมาก
ครับผม
เคเปสปอร์ตนะครับที่ลงบทสัมภาษณ์เขาอ้างว่าตอนที่สมัยเขาเป็นนักเตะศูนย์ฝึกลามาเซียนะครับที่
เลยอ่ะ
นะฮะ
มีเซฟฟาบิกัสอยู่ด้วยเกราปิเก้สองเป็นต่างต่างต่างชาตินะครับแล้วก็อยู่ในทีมเดียวกันนะครับ
ครับ
เขาเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ไม่สุงสิงกับใครเก็บกดอะไรเออเหมือนกับเป็นคนเป็นใบ้อะไรเงี้ยที่ที่เขาสื่อเขาลงนะครับ
อ่าเป็นคนไม่ค่อยพูดอ๋อ อ่า อ่า
แล้วก็ล่าสุดเบสซี่บอกว่าเขาไม่เคยให้สัมภาษณ์แบบนี้มาก่อนกับหนังสือพิมพ์นี้ด้วยเออเขาก็เลยยื่นฟ้องนะครับว่า
อืม อืม
เป็นการลงสัมภาษณ์ที่มั่ว
อ่าหาว่าเขาหาว่าเขาเป็นใบ้
เออ เออ
หาว่าเขาเก็บกด
เป็นคน
เก็บกด
เออ
ต้องเข้าห้องน้ำประจำ
ทำอะไร
เข้าไปอาบน้ำ
ทำเลย เอาเลยครับ
อ๋อ
เข้าห้องน้ำไปฉี่อะไรอย่าง
เออ
อ๋อก็อาจจะ
เงี้ย
อ่า
เตรียมยื่นฟ้องหรือ
แรงเยอะ
ครับ
เปล่าอย่างเงี้ยต้องดูอีกทีหนึ่งก็คืออาจจะตีความผิดกันนะ
อ่า ตีความผิดอ่า
ตีความผิดนะครับก็ถือว่าเขามี
ก็
ครับผม
ส่วนเสียหายนะครับผม
ครับก็ทำให้เขาเสียหายเพราะเขามีชื่อเสียงโอ้ย
อ่า
ครับถูกไหมเนี่ยต่อตาต่อโซ่
เสียหาย
เล่นเองเล่นเล่นเอง
นี่ตั้งใจเล่นมุกหรือว่าตั้งใจหรือว่าผิดจริง
ตกเอง ไม่ตั้งใจเล่นอะไรด้วยละ
แต่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ อ่ะมาอีกข่าวครับก็เป็นข่าวที่เดอะซันเขาปูดขึ้นมาเมื่อวานนะครับว่าฟาบิโอคาเปโรนะครับ
เล่นเอง เงียบครับ อืม
ตกลงรับงานคุมทีมชาติรัสเซียนะครับหรือว่ามีข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
พร้อมกับรับเงินก้อนโตถึง สิบจุดห้า ล้านปอนด์หรือว่า ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ
อืม
ภายใต้ระยะเวลาสามปีก็ตกปีละ สามจุดห้า ล้านปอนด์
อืม
นะครับผมก็นั่นแหละครับได้รับเงินไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรู้สึกว่าจะเออ เออเดี๋ยวโทษนะครับ
ทำไมครับ
เออเอาอะไรล่ะ
อังเดอาร์เซวินโอ้ยจะพูด
อ๋อ
เอาอะไรล่ะเออ
ถึงอังเดอาร์เซวินเออ
อาชวินทำไมครับ
อังเดอาร์เซวินนะครับศูนย์หน้ากัปตันทีมหมีขาวนะครับก็
ทำไมครับ
ครับ
ออกมา ก้มน้อมต้อนรับนะครับบอกว่า ขอ
แสดงความยินดีต้อนรับ
ขอแสดงความยินดีต้อนรับสู่หมีหมีขาวอ่าก็
อ๋อ
พร้อมจะให้ความร่วมมือกับฟาบิโอคาปิโลอดีตนายใหญ่ของสิงโตคำรามอังกฤษอ่า
อ่า อ่า ครับผม
ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้น
ยังไงช่วงนี้
อือฮึอ่ะของคุณนะครับข่าวเด็ดๆวันนี้
ให้ผมเลยเหรอ
ครับผมวันนี้ผมให้คุณหมดเลย
ครับ ข่าวผีแดงเลยเนี่ยวันเนี้ย
โอเคครับ ไม่มีข่าวผีแดงไม่มีสักข่าวเลย
<laughs> หลังจากนี้ให้
อ่าเริ่มครับ
ก็มาที่ข่าวแรกนะครับข่าวของโรวินโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับ
ครับผม
หัวหอกของ
อาร์เซนอล
ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลดาวซัลโวสูงสุด
ครับผม
ฤดูกาลที่ผ่านมาครับผมก็ตกเป็นข่าวว่าได้เดินทางไปที่เมืองแมนเชสเตอร์
อุ้ยไปทำอะไรครับ
เพื่อไปหาบ้านครับผม
อุ้ยไปหาบ้านอยู่ที่แมนเชสเตอร์แล้ว
หาบ้านอยู่ ใช่ ก็มีข่าวเรื่องว่าสองกระแสว่าอาจจะย้ายไปอยู่แมนยูหรือแมนซิตี้
อืม หรือ อืมสองแมน
ครับผม
ว่าว่าแมนซิตี้มากกว่า
นี้ <laughs> ไม่แน่นะ
นี่ มันอยู่แมนยูแมนยูกองหน้าเยอะแล้วไง
ไม่แน่นะ อ่าไม่มันมีข่าวเชื่อมโยงกัน
ใช่
แมนยูไม่ไปหรอก
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ไม่มีเงินซุ่มซื้อหรือว่าไง
อืม
เขามาเอาแชมป์เข้าใจเปล่าเขามาเอาแชมป์
<laughs> แต่ก็ไม่แน่เขามาเอาแชมป์เขาบอกว่าจะหาทีมเพื่อประสบความสำเร็จ
ใช่
ไปก็นั่งตบยุงคอยดูดิ
เพราะว่ามีกระแสมานานแล้วเพราะว่าฟานเพอร์ซี่ไม่ยอมต่อสัญญาครับผม
อ่า
สัญญาเหลือตอนนี้เหลือสิบสองเดือนแต่ว่าไม่ยอมต่อทีสักต่อสัญญาทีแล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวแวงเกอร์ก็จะเรียกเขามาคุยอีกที
อืม อืม
ว่าอนาคตของฟานเพอร์ซี่จะเป็นยังไงก็คอยติดตามชมอาทิตย์หน้าครับผม
จะ จะจบอย่างไร นะครับผม
แฟนปืนใหญ่ก็ลุ้นต่อไปเรื่อยๆครับ
อาทิตย์หน้าเป็นภาคอวสานของฟานเพอร์ซี่แล้วนะครับติดตามชม
ครับ ไตรภาค
ใส่ภาคยืดเยื้อมาก
ยิ่งกว่าหลอดอรุณลิงครับผมข่าวต่อไปเลยครับข่าวของดิมิท่าเบอร์บาตอฟนะครับ
ครับผม ครับผม
หัวหอกจอมอาร์ตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับผม
ก็ออกมา
ไม่เข้าใจ เขาอยากย้ายแต่มันไม่ขายสักที
รับสารภาพ ว่าตอนนี้แบบว่าหมดกำลังใจอยู่ใน
เออ
กำลัง
ทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้ว
กำลัง
อืม
เพราะไม่ได้โอกาสลงสนามเลยฤดูกาลที่ผ่านมาก็ตกเป็นตัวสำรองของชิชาริโต้บ้างเวลเบกแล้วก็ลูนี่เป็นตัวเลือกที่สี่
ใช่ อืม ใช่ อืม
ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าผม ผมอยากทำประโยชน์เพื่อทีมอ่ะแต่ไม่ให้โอกาสลงไงงั้นก็ขอลาดีกว่า
อันนี้ว่าให้เฟอร์กี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกผมรักสโมสรนี้มาก
เขารักสโมสรแต่เขาเขาเขาจะอยู่
อ่า แต่แบบ
ก็ต้องทำหน้าที่แต่ก็ไม่ได้ลงอ่ะเขาอยากทำหน้าที่
ไม่ได้ลงอ่ะเออ เอาลงมานาทีที่เก้าสิบสามอะไรเงี้ยจะลงมาทำไม
อืม อ่าประจวบเหมาะนะ
ทั้งทั้งที่ฤดูกาลก่อนเขาได้ดาวดาวซัลโวร่วมกับเทเบสนะ
ใช่ ใช่พูดถึงอาจจะเป็นประประจวบเหมาะนะถ้าโรบตอฟไปฟานเพอร์ซี่มา
ผมก็ตกใจเหมือนกัน เออใช่เลยว่ะ
เห็นนะเอออะไรเกิดขึ้นได้
เอ อใช่ ครับตอนที่ย้ายมาแมนยูครับ
นะครับผม
ครับผมข่าวต่อไป ครับไรอันกิ๊กปีกพ่อมดของ
ครับ
เฮ้ย
แมนยู
กลับกันดีกว่ามีแต่ข่าวผี
ทำไมทำไม ก็ให้ผมสักวันหน่อยเถอะมันต้องคุยสุดลิเวอร์พูล
ครับผม
ครับผมตอนนี้ก็กำลังเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมสหราชอาณาจักร
ครับผม
เพื่อไปสู้ศึกลอนดอนเกม
อ่า
ครับ
เขาก็มาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เขากำลังเรียนรู้ การเป็นกุนซือกับสจวตเพียสอยู่กุนซือของ
อืม สเก็ตโค้ด
สจวตเพียสสจวตอันนั้นมันโฆษณามอเตอร์ไซค์หรืออะไรหรือเปล่า
แอนนาไงสจวตเก็ต
ไม่ใช่ เขาไหนล่ะ ลืมเลย
เรียนรู้โค้ชกับสจวตเพียส
เออกำลังเรียนรู้โค้ชกับสจวตเพียสอยู่ แหม นี่แหละ
จะจบไหม
ฮะ
จบไหม
ไม่รู้เพื่ออนาคตไง
เพื่ออนาคตไงจะมาอาจจะมาเป็นกุนซือแมนยูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ของใช่นะครับผมเพราะเขา
หรืออาจจะไปคุมทีมอื่นก็ได้
ฤดูกาลนี้เขาก็จะหมดแล้วนะฤดูกาลสุดท้าย
ไม่ต้องไปคุมทีมอื่นแล้วคุมต่อเฟอร์กี้ได้แหละ
คุมสองที่
ก็ไม่แน่มือมือมือซ้ายมือขวาก็อาจจะเป็น
เออ
อาจจะมาเป็น
กิ๊กกับโซชาก็ได้ที่โซชาบอกอาจจะกลับมาอังกฤษนะใครจะรู้
เอ อกิ๊กกิ๊กมือซ้ายมือขวา
เออ
แล้วใครจะมาเป็นกุนซือ
ก็เซอร์มึงกูซื้อ
ไม่ผมไม่ผมไม่เป็นมือซ้ายนะ
ทำไมนะครับ
ล้างตูด โอเคข่าวทั้งหมดแล้วครับ
นึกว่าอะไร ครับหมดแล้ววันนี้ก็เต็มอิ่มนะครับผม
ครับ เอาหมดเลยเหรอ
หมดแล้ววันนี้โปรแกรมก็
หมดทุกอย่างแล้วเหรอ
ไม่มีครับอักบอล
ไม่มีแต่
แต่มีบอลเตะทุกวัน
อุ้ย มีบอลเตะทุกวันนะครับผมมีเยอะแยะมากมายเปิดดูว่าช่วงนี้ก็มีเอ่อเขาเรียกว่า
สนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ
pre-season กระชับมิตรนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะรายงานให้ฟังแล้วกันเพราะมีคู่เด็ดๆเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับผมก็วันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสามคนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการ
Rakball Live สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.